เมลสกัด ulti ร้อยคมหนามเคี้ยวเล็บ แทบไม่เข้า อ้าวแล้วก็ผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะเจ๊ก็วันนี้มีอยู่กับผมฮีโร่เพชรสุดหล่อหน้าตาดีมีน้ำใจที่สุดในจักรวาล <laughs> ก็โอเคครับผมวันนี้ผมจะมารีวิว skill เมลซักกาดตัวใหม่ที่เพิ่งได้สดๆร้อนๆเลยเพิ่งได้เมื่อ2 ชั่วโมงที่แล้วอ่ะคิดเอาผมสุ่มแบบงงๆได้เฉยสุ่มแบบฟรีธรรมดาได้เฉยท่านผู้ชม เนี่ยสุ่มเนี่ย ฟรีธรรมดาได้เมลซักกาด SSR ตัวที่ผมตามหามาประมาณ20 กว่าปีแล้วอะ ไม่ใช่แล้ว <laughs> เอ้ยแต่ได้จริงดูให้ดู ไหนวะ มีนี่ไงจริง ได้สดๆร้อนๆเลยวันเนี้ย ผมนี่แต่อึ้งครับอึ้งแต่ไม่ได้อัดคลิปไว้นะเพราะว่าโหดเกินไง <laughs> นั่นแหละก็ตอนนี้ผมก็อัพมาแล้วนะแต่ก็ไม่ได้อัพสุดอะไรขนาดนั้นเพราะว่าเพิ่งได้มาเมื่อ2 ชั่วโมงที่แล้ว แต่ผมจะมารีวิวเลยนะ นั่นแหละหลายคนอาจจะได้กันเป็นปีแล้วแหละแต่ผมก็เพิ่งมาได้วันนี้แหละ <laughs> นั่นแหละก็วันนี้เดี๋ยวเราไปเล่นใน ด่านที่โหดที่สุด รอเล่นก็ไม่รู้โหดหรือเปล่านะ เนี่ยผมจองห้องไว้แล้วจองห้องออเดอร์ไปแล้ว เต็ม ไปเลย คอยนิดหน่อยนะนั่นแหละเป็นไงดูทีมดิโอ้โหโคตรโหด6ตัวนี้โคตรโหด มีมิสกาที่โหดอ่ะ <laughs> ตัวอื่นแม่งโหดสัสๆรัสซีเรียเลยเดี๋ยวเรามารีวิวกันก่อนนะนี่เอารูปหน้าผมแทนทัตสึมากิเลย ลองจริง อาชูโบโบโบโจโบจูเบเต อะไรวะนั่นแหละมา ก็ตัวแรกเป็นแฟลชประกายแสงแล้วก็ต่อด้วยไอ้หน้าเขียวนะที่ผมเพิ่งได้มาใหม่ ชื่ออะไรวะเกลวินเกลวินแล้วก็เจนอสเกลวินซอมบี้แมน แล้วก็ตัวของผมเอง เมลสกัดเพิ่งได้มาใหม่ ไม่รู้โหดหรือเปล่าเลยลองมาเล่นด้านนี้ดูนะ มาจัดไปวัยรุ่น เริ่มท้าต่อสู้ มา จัดทีมก็เอาเมลสกัดอะไว้หน้าเลยอย่าไปกลัว จัดไปครับผม ให้มัน auto ไปเลยนะ มาครับผมเกลวินเปิดก่อนนะลูกเตะวายุสลาตันปับปั๊มแทบล่วงไอ้นี้เตะตามไอ้นี้เตะต่อไอ้นี้ก็เตะต่อครับลูกเตะวายุสลาตันปับปับปับโอ้โห เทจ้าดโอ้โหเกือบแตกแล้ววะประกายแสงปาดไปจังหวะนี้ เรียบร้อยเมลสกัดกูไม่ได้ออกโลงด้วย <laughs> เฮ้ยไอ้นี่ไงเกาะไปเกาะไปเมลสกัด <laughs> เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ มาต่อไปเมลสกัดกูจะโชว์แล้ว จัดไป น่าจะได้โชว์นะอยู่หน้าเลยอย่าไปกลัวเฮ้ย มาผมเดี๋ยวให้เกลวินมันตีธรรมดาไป ให้เมลสกัดกูโชว์หน่อยฮะ เตะไปเตะไป มันก็เตะกันรัวๆเตะไปเตะตามไหมเตะตามอันนี้จิ้มไปหนึ่งจึกสองใบเมียนปืนไปเมลสกัดอันติร้อยคมหนามเคี้ยวเล็บ แทบไม่เข้า <laughs> เฮ้ยพลังจิตมา พลังจิตมาว่าไงพลังจิตมา โอ้โห เมลสกัดร้องหน เฮ้ย เมลสกัดร้องหน แม่งแตกไปแล้วครับ <laughs> ฝากที่เหลือด้วยสหาย อันติลูกเตะวายุสลาตัน ติมจึกไปดีเอาจริงๆนะเหมือนผมมารีวิวไอเกลวินอะ <laughs> เมลสกัดกูเอ้ยใจเย็นใจเย็นพวกนี้มันระดับแบบ pro player แล้วไง ผมยังแบบ pro play อะไรก็ไม่รู้ นั่นแหละมาเล่นกันต่อครับผม เมลสกัดกูโชว์ของหน่อย เผลอไปยืนหลังอีกเมลสกัดอายเขาลุก มาแล้วมาแล้วมาแล้วแฟดจิ้มไปซอมบี้แมนยิงปืนไปเมลสกัดร้อยคมหนาม 4-5 ทิศ เรียบร้อยครับผม เดี๋ยวต่อไปก็ไม่ได้ตีแล้วครับเมลสกัดผม <laughs> พลังจิตทะลวง ตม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  เรียบร้อยครับผมนอนไปอีกแล้วครับเมลสกัด ลูกเตะวายุสลาตัน จิ้มจึกไป ทีมนี้โหดที่สุดเปิดประกายแสงขึ้นแสงโอลมาดปั๊บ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  เตะไปอีกทีนึงไอ้มันโหดจังวะเตะบ่อยจัด จิ้มจึกไป ซอมบี้เก็บด้วยสบันแคน ต้มไม่แตกครับเจนอตคืนชีพมาเตะ เกือบแตกทัศมากิอันติไม่ใช่จิ้มไป ชนะครับผม โอ้โหเมลสกัดตีไป 1% ชนะศัตรูได้ กูว่าโมไม่ได้รีวิวเลยนี่ว่า กูจะได้นี่อีกแหละ งั้นแหละครับผมมารีวิวตัวใหม่นะประมาณนี้นะอย่าพึ่งเดี๋ยวไปโชว์ของหน่อยเดี๋ยวไปตีเพื่อนตั้งหน่อยนะสักคน หนึ่งกับหนึ่ง ปั๊บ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 มันไปใส่เวทละแทนทัศมากิเลยละกัน โอเคยืนหน้าแม่งเลยนะ ไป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  วันนี้ผมจัดอันนี้ให้ลงก่อน ไปตีเพื่อนเขาพีดอีก มาครับผมเดี๋ยวตีเพื่อนคนไหนดีนะเฮ้ยออนไลน์อยู่ด้วยวะ เอาแล้ววะ น้องคนนี้พี่ขอตีหน่อยนะน้อง หลายคนนะถามว่าพี่ทำไมไม่ตีคนเก่งๆนะ แต่น้องคนนี้ก็เก่ง ทำไมไม่ตีคนอันนี้นะพี่ทำไมไม่ตีคนที่พลังเยอะวะพี่ตีผมก็แพ้สิวะ มาเดี๋ยวมาตีน้องคนนี้อุ้ยชนะได้หรือเปล่าวะเนี่ยกู ได้แล้ว น้องพี่ขอโทษพี่ตีไม่ได้จริงๆพี่ตีได้วะคนนี้ละมาพลังน้องเยอะกว่าพี่ไง อะไรก็ไม่รู้เนี่ย จัดแม่งเลย เฮ้ยน้องออนให้พี่หน่อยนะ โอ้โหไม่ไหวครับ มากูโดนบอลเทตีมากูเกือบแตกไอ้ห่าเอ้ยตีไป จากพระเด็กรัวแขนโอลามาดไปครับจังหวะนี้โอ้โห น็อกไปหนึ่งตัว เตะไปเกลวินว่าไงฟูบุกิเฮ้ยทำไมมันหายสตันนะอ๋อ โอเคพายุนรกมาโอ้โหแทบแตกบอลทอง ลูกยิงมาก้าปัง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  มาผมต่อไปลูกเตะวายุสลาตันโคโนฮะ เรียบร้อยดวงหมื่นไปยังว่านี้ มิวสกัดกูหายแป๊บนึง ตีไป โอเคโรลมาดกลับมาครับจังหวะนี้น้องคนนี้ ปั๊บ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  เกือบหาย ต่อไปดวงสัตว์ไปด้วยมัดอาชูล่าคาบุโตะ สัตว์ไป แล้วก็จากพระเด็กของผมเปิดไปรัวแขนโอลมาด ตึบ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 เรียบร้อยครับผมก็ขอโทษน้องคนนี้ด้วยนะถ้าพี่แบบ เผลอตกอะไรไม่ดีถ้าน้องไม่ชอบก็คอมเมนต์ช่องพี่ได้นะถ้าอ่านมาดูคลิปนี้นะ ประมาณนั้นขอโทษจริงๆแต่น้องเก่งมากบอกเลย มาคนต่อไป ผมไม่ค่อยได้รีวิวเลยมันตายเร็วอะเมลสกัดอะ <laughs> นั่นแหละมาคนต่อไป เอาเวลเท่าละโอติมอีกแล้วครับโอติม มาโอติมก็ได้โอติม ตีแม่งเลยโอติม มาผมคนนี้ก็น้องผมนะผมโอติมนะ มาจากว่าเด็กรัวแขนโอลามาดไปยังว่าอันนี้ มันผมเอาอันนี้ออกแล้วกัน โอเคบอลทองไม่ใช่ตัวนี้ก่อน บอลทองยิงไปครับผมโอ้โหวัคซีนแมนล่วงไอตัวนี้เตะไป เตะอีกทีนึง เตะอีกทีนึงมันเตะรัวๆฟันไป มาผม ร้อยคมหนาม4-5 ทิศเรียบร้อยโอติมโอ้โหว่าไงครับโอติมดวงมัดอาชูล่าทุกไปนะจังหวะนี้ ผมปล่อยเต็มสุดเลยแล้วกัน รัวแข่งลงมาอีกรอบนึงนะจากพระเด็กของโอติม สกิดหรือเปล่า <laughs> ขอโทษโอติมเลยนะครับ คิงเอนจินมา ไม่สะเทือนบอกเลย มาผมจบแล้วผมไม่ได้เล่นไม่ค่อยรีวิวเลย ยัง เตะไปบอลทอง skill ulti เข้าไปครับจังหวะนี้ปะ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 เป่า เรียบร้อยครับผมโอติม ก็ได้อยู่ โอติมก็ได้อยู่โอติมนี่น้องผมนะครับอย่าดราม่านะครับ <laughs> เพราะนั้นแหละก็ใช้ได้เหมือนไม่ได้รีวิวเลยคลิปนี้ ก็คือว่าผมได้เมลสการ์ดมาแล้วนะ นั่นแหละก็ตีไป2จึ๊ก โอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆเห็นด้วยแล้วก็กดติดตามผมด้วยนะ งั้นก็คลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันนะเมลสกาตัวใหม่ ID หลักด้วยเวล ID หลักร้อยนะตอนนี้ ก็ไปแล้วบ๊ายบายทุกคน